สวัสดีเจ้า เมนูวันนี้แม่จะอ๊อกอีเนี้ยวใส่บะเขือส้มใส่ใบชะพลูนะเจ้า อ๊อกแบบเมืองเมืองนะ สูตรไตลื้อนะเจ้า เป็นเมนูไทยบ้านเนาะ แมงอีเนี้ยวนะเจ้า หรือว่าแมงเงาเนาะ ภาษาไทยกลางฮ้องลูกแมลงปอนะเจ้า ไปดูในส่วนเครื่องแกงกั๋นเนาะ ใส่ขมิ้นลงไปนะเจ้า ตามด้วยเกลือป่น กระเทียมใส่ลงไป หอมแดงนะเจ้า พริกหนุ่ม กะปินะเจ้า คราวนี้ก็มาโขลกเครื่องแกงให้ละเอียดนะเจ้า อ่า เสร็จเรียบร้อยก็หันไปหั่นบะเขือส้มน้อยนะเจ้า หั่นซอยใส่ถ้วยแมงอีเนี้ยวลงไปเลยนะเจ้า ก็เดี๋ยวเฮาก็จะไปคั่วรวมๆกั๋นเลยเนาะ พร้อมพริกแกงนะเจ้า ไปหน้าเตาตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนะเจ้า กระเทียมลงไปเจียวเนาะ คราวนี้ก็เอาพริกแกงแมงอีเนี้ยวบะเขือส้มนะเจ้า ส้มน้ำมันลงไปเลยนะเจ้า อาจจะผัดคั่วพอประมาณนะเจ้า ถ้าน้ำแห้งเกินไปเฮาก็จะเติมน้ำลงไปพอคลุกคลิกเนาะ เมนูอ๊อกอีเนี้ยวนี่น้ำจะบ่เยอะนะเจ้า วันนี้แม่จะใส่ใบชะพลู ต้นหอมผักชีนะเจ้า อ่า รอสุกกำเดียวนะเจ้า อ่า ใส่ขั้นตอนสุดท้ายเนาะ ใส่ต้นหอมผักชี ใบชะพลูลงไป แล้วก็ปิดเตาได้เลยนะเจ้า น้ำก็จะพอคลุกคลิกนะ อ๊อกอีเนี้ยวนี่ก็ส้มน้ำอ่อมล่อมนะเจ้า